สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะก็จะมาแชร์วิธีการใส่เลขหน้าในการทำรายงานนะคะ ซึ่งในการทำรายงานก็จะถูกแบ่งออกเป็นในส่วนของปกรายงานคำนำสารบัญแล้วก็บทที่ 1 บทที่ 2 นะคะ ซึ่งในส่วนของคำนำสารบัญตรงนั้นเลขหน้าก็จะเป็นแบบตัวอักษรนะคะกขคและก็ในส่วนที่เป็นบทที่ 1 บทที่ 2 ในส่วนของเนื้อหานะคะ เลขหน้าตรงนี้ก็จะเป็น เลข 1 2 3 นะคะ เป็นตัวเลขทีนี้เรามาดูวิธีการแบ่งแล้วก็การทำเลขหน้ากันนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เรามาที่หน้าแรกที่เป็นปกรายงานเลยค่ะ ทีนี้วางเคอร์เซอร์ไว้ที่บรรทัดสุดท้ายของหน้านั้นๆนะคะ เราจะมาแบ่ง section ของหน้ากระดาษก่อนค่ะ จากนั้นไปที่ Layout ค่ะ เลือกที่ Layout แล้วก็ Breaks นะคะ Next page ค่ะ โอเค มันก็จะเลื่อนลงไปนะคะ ทีนี้ให้เรากด delete ขึ้นไป โอเค เรียบร้อยค่ะ กด delete ขึ้นมาแล้ว ทีนี้มาในส่วนของคำนำสารบัญนะคะ เราจะแยกออกจากหน้าที่เป็นบทที่ 1 บทที่ 2 นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ วางเคอร์เซอร์ไว้ที่บรรทัดสุดท้ายเหมือนกันนะคะ จากนั้นก็ไปที่ Layout แล้วก็เลือก Breaks แล้วก็ Next page ได้เลยค่ะทีนี้เราก็กด delete ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้หน้ากระดาษของเราถูกแบ่งออกเป็น 3 section นะคะ ในส่วนของหน้าปกคำนำสารบัญแล้วก็บทที่ 1 บทที่ 2 เนื้อหานะคะ ทีนี้เราจะไปใส่เลขหน้ากัน กลับขึ้นมาที่หน้าคำนำนะคะ ดับเบิลคลิกที่ส่วนหัวนะคะ ตรงนี้ให้ขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นไปคลิกที่ link to previous ออกนะคะ เพื่อที่จะแยกหน้ากระดาษออกจากกัน โอเค เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราไปที่ page number นะคะ แล้วก็เลือก top of page อันนี้เราจะมาเลือกรูปแบบของตัวเลขก่อนนะคะ ว่าจะให้วางอยู่ตรงไหน มุมซ้ายตรงกลางหรือว่าขวามือ อันนี้เราเลือกเป็นมุมบนขวามือนะคะ แล้วก็เลือกไปเลย ทีนี้คำนำจะต้องเป็นในส่วนของตัวอักษรเนาะ ก็มาที่เดิมนะคะ page number ค่ะ แล้วก็ format page number จากนั้นในส่วนของ number format นะคะ ให้เราเลือก ที่เป็นตัวอักษรนะคะ แบบนี้เลยก็ขอคอคลิกเลือกไป ลงมาด้านล่าง start at นะคะ เราก็คลิกเลือกตรงนี้ ก็เริ่มต้นที่กอไก่เสร็จแล้วก็โอเคค่ะเราก็จะได้ ในส่วนของคำนำหน้ากอไก่ แล้วก็สารบัญหน้าขอไข่ ถัดมานะคะเราจะมาทำในส่วนของ หน้าที่เป็นบทที่ 1 หน้าเนื้อหานะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ link to previous คลิกไป 1 ครั้ง มาที่ page number เหมือนเดิมนะคะ มาที่ format page number ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตัวเลขแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ลงมาด้านล่างเลยค่ะ start at เราก็เริ่มที่หน้า 1 นะคะ เสร็จแล้วก็โอเค เราก็จะได้ 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของเนื้อหา อย่างนี้นะคะคำนำสารบัญก็จะแบ่งเป็นหน้ากอกับหน้าขอ ทีนี้เลื่อนขึ้นมาด้านบนรายงาน ถ้าของใครมีเลข1ก็ให้ลบเลข1ตรงนี้ออกไปนะคะ เรามาเลื่อนดูกันหน้าคอหน้าขอแล้วก็หน้า1 2 3สำหรับวิธีการตั้งเลขหน้ากระดาษในการทำรายงานก็มีวิธีการประมาณนี้นะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ